กราบสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะปามาผ่อหมู่น้องๆ เขาตกแต่งประดับลายเทียนพรรษานะครับผม มาผ่อกั๋นเลยครับผม ฝีมือน้องๆ แต่ละคนนี่ อื้อหือ สุดยอดเลยครับ ซึ่งแต่ละขั้นตอนทำด้วยความประณีตและใจ๋เย็นที่สุดนะครับผม กว่าจะได้แต่ละดอกแต่ละลายนะครับผม ต้องใจ๊เวลามากครับผม นี่ครับ ขี้ผึ้งตี้เฮาเอามาหล่อดอกหล่อลายเนี่ยครับผม อ่า เป๋นขี้ผึ้งแต๊นะครับผม อ่า เป๋นขี้ผึ้งป่านะครับ นี่ครับผม ตักเตียนตี้เฮาต้มไว้ หล่อลงในแม่พิมพ์ หื้อผ่อกั๋นหันๆ เลยนะครับ กว่าจะได้แต่ละดอกต้องใจ๊เวลาครับ เพราะว่ากว่าขี้ผึ้งจะแห้งครับผม และก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับผม เดี๋ยวขี้ผึ้งสะเด็นใส่มันฮ้อนครับ เมื่อขี้ผึ้งแห้งได้ตี้แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นครับ อ่า เพื่อหื้อขี้ผึ้งแข็งตั๋วแหมกำนะครับ น้องๆ แต่ละคนก็จะทำแต่ละแผนกของใผของมันนะครับ อ่า แผนกหล่อขี้ผึ้งก็หล่อครับผม อ่า แผนกแกะลายนะครับ ก็แกะไปนะครับผม อ่า หล่อเสร็จเฮาต้องไปแกะลาย หื้อลายมันคมขึ้นแหมน้อยนะครับ เฮามาผ่อแผนกประดับลายกั๋นเลยครับผม เดี๋ยวผมปามาผ่อใก้ๆ เลยครับ เอา อย่างงามครับผม สุดยอดครับ นี่ขนาดบ่สำเร็จเสร็จสิ้นเตื้อนะครับผม ยังงามขนาดนี้ครับ นี่ก็คือแผนกแกะลายนะครับผม เอ่อ เอามาแกะหื้อลายคมแหมน้อยครับ เทียนพรรษาเล่มนี้นะครับผม จะเอาไปถวายที่วัดพระธาตุโพธิ์งาม อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยานะครับ เอฟ ซี ท่านใดหรือว่าคณะศรัทธาวัดพระธาตุโพธิ์งามนะครับผม วันพูกเจิญมาร่วมทำบุญถวายเทียนพรรษากั๋นได้นะครับ รอติดตามคลิปตอนถวายเทียนพรรษานะครับ สวัสดีครับ